สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Ollie Late Front Shove นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องโกโก้จากราชบุรีมาเป็นคนสอนเทคนิคการเล่นท่านี้ เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าท่านี้จะยากง่ายแค่ไหน แล้วมีเทคนิคอะไรบ้าง สำหรับคนที่เข้ามารับชมก็ฝากเข้าไปกดติดตามไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับใครที่สนใจแผ่นสเก็ตก็เข้าไปดูที่เพจของ Sleepy ได้นะครับผมสามารถทักมาสอบถามได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องโกโก้นะครับ เราจะมาถามเทคนิคการเล่นท่า Ollie Late Shove ใช่ไหม front shove เทคนิควางเท้าของน้องโก้วางเท้าประมาณไหน
ให้อยู่ตรงสองน็อตเนี้ย
ให้เท้าหน้าอยู่
ใช่
ระหว่างน็อต
ใช่ครับแล้วข้างหลังก็ อยู่ไปปลาย
เท้าหลังยืนปลายเท้าใช่ไหม
ใช่ครับ
นิ้วโป้งนิ้วโป้งอยู่นี่
ใช่ครับ
แล้วเทคนิคตอนเล่นมันต้องมีอะไรบ้าง
แพ็คมาก่อนแล้วก็ปาด แล้วก็ใช้เท้าหลัง
คือเราต้อง
ดัน
ollie ขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ollie ขึ้นมาแล้วเราค่อยดัน
ดัน
ใช้ส้นดันเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูเทคนิคกับพื้นให้ดูทีหนึ่ง แล้วท่านี้เราต้องฝึกอะไรมาก่อนไหม
Ollie ครับ
ollie ต้องดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือถ้า ollie ดีก็มีสิทธิ์เล่นได้
ใช่ครับ
แล้วพวกตัวเราไหล่เราอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงไหมเหมือน ollie เลยไหม
ใช่ครับเหมือน ollie แต่แบบ แค่ บิดตัวนิดหน่อย
เน้นแค่เท้าหลังที่แป๊กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ดูง่ายนะน้องโก้เล่น เต็ม 10ความยากเท่าไหร่ท่านี้
ค่ะ
จริงเหรอ <laughs> แล้วจำเป็นไหมที่เราต้องเล่น front pop ให้เป็นด้วย
เป็นครับ
แต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นก็ฝึกได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แต่พอ front pop เป็นแล้วมันจะรู้
มันจะง่ายกว่า
เพราะว่ามันจะรู้จังหวะ แล้วเท้าหน้าเราต้องใช้ไหมเท้าหน้า
นิดนึง
คือแบบเหมือนกับดันช่วยให้มันหมุนเร็วๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าสังเกตจากในคลิปน้องโกโก้เหมือนใช้เท้าหน้าดันช่วยนิดนึง
ใช่ครับ
ใช่ แต่ ollie ก็ไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาแบบตั้งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของโก้มันเป็นแบบอย่างนี้แล้วก็ดันเลย
ใช่ครับ
มันดูง่ายดี
ครับ
โอเค thank you มากน้องโกโก้
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามน้องโกโก้ไว้ด้วยนะครับ โอเคผมว่าเทคนิคนะที่โกโก้บอกอ่ะก็คือ นิ้วโป้งเราอ่ะผมจะยืนปลายเท้าตรงนี้ แบ็คแผ่นจังหวะที่เรา ollie ขึ้นมาได้แล้วอ่ะเราสามารถที่จะดันเท้าหลังเราให้แผ่นหมุนได้เลยเราไม่จำเป็นต้องขึ้นมาตั้งอย่างนี้พอสังเกตจากในคลิปที่น้องโกโก้ได้สอนไว้นะครับผม ก็ลองเอาไปใช้ดูครับแต่ว่า ollie เราต้องดีในระดับหนึ่งเลย และอีกอย่างหนึ่งนะผมคิดว่าตัวก็สำคัญคือตอนที่เราจะ back ollie ถ้าเราไปเปิดไหล่และแผ่นมันเบี้ยวนิดนึงเราจะดันยากละเราต้องพยายามให้แผ่นมันตรงขึ้นมาตอนเรา back ไหล่ ตรงขนานกับแผ่นไว้แล้วมันจะทำให้เราดันได้ง่ายใช่ไหมน้องโก้
ใช่ครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองสูตรน้องโกโก้ดูบ้างครับผม Nope. ผมคิดว่าเราต้อง ollie ให้มันขึ้นมาก่อนให้มีจังหวะก่อนแล้วเราค่อยดัน ผมรีบดันไป เฮ้ย โอ้